โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับตอนต้นเกมไม่ได้อัดเกมก็เลยมาอัดตอนนี้แทนแต่ก็ไม่เป็นไร
Don't go away.
ฉากแรกเปิดฉากฝากตัวมาแย่งคลิปกลางก่อนเลย
A day without dance is a betrayal of the forest.
แล้วเราก็ค่อยกลับเลนไปเอาคลิปเราต่อ โอ้เสียคลิปไปตัวหนึ่งว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมนี่ดี แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ตังค์อยู่แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮ้ยอดูอินทำไมเดินอย่างนั้นน่ะหลุดเห รอ
Always looking back.
เฮ้ยทำไมอ่ะอ้า
An ally has been defeated.
ว เฮ้ย เฮ้ยทำไมสูยืนนิ่งวะ
Don't go away.
เอ็งเปิดโปร เอ็งเปิดโปรมองแมปเหรอ ทำไมยืนนิ่งล่ะเพื่อน
May I have this
เอาไม่เรา
Let the ball begin.
ขอตอดไปนิดนึงเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ็งมาจากไหนมาแย่งเลือดเราเอ็งมาจากที่ไหน กล้าบังอาจนักนะ เจ้าอีกี้เจ้าแข็งโป๊ก
Don't go away.
โจมตี
เอามันยกมัน ยกมัน มาสิ มาสิโอ้ยเด้งดึงเพื่อนก็โดน รอดออกมาได้ไหม
Don't go away.
มันจะเลื้อยมานั่นไงอุ้ย มาสิสิจะตายแล้วอีกที่อีกนิดนึง หมด หมด
May
damage ไม่พอ damage ไม่ถึง
Dragon and Slayer have appeared.
แก้แท็บก่อน มาสิ
I have this dance?
ไม่ให้ฮิวอ่ะก็ไม่ให้ฮิวอ่ะก็มาสิ
Don't go away.
นกน้อยคอยรัก
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เป็นของเรานะจ๊ะ
Right on the beat.
อะไรอ่ะอดูอินฝากมาบอกว่า
Ball begin.
ยิงหนังสติ๊กมาทำไมเหรอไม่เข้าสักนิดวะ
When you say dangerous, do you mean
เอาเลือดก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งบวก
fun?
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวเลสมาไป พร้อมบวกยัง พร้อมเอายัง
รวมตัว
มาสิเรียกพวกเหรอ เรียกพวกมาลุมสกรรมยำเท้ากันหรือไง เฮ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่ดิยิงตัวใหญ่ดิ เฮ้ยยิงตัวใหญ่ สวย อู้เกาะแตกเลยเกาะแตกเลยมาสิ
Right on the beat.
มาสิมา
An ally has been defeated.
สิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาลุยเหรอ
Unforeseen is what makes an adventure worth it.
เฮ้ยเพื่อนเปิดเลยเหรอ damage ไม่น่าพอนะ damage เรายังไม่ถึงนะ ไม่ถึงจริงๆด้วยวะ ยังกำลังสี่เนี่ยของยังมีชิ้นเดียวอยู่เลย
Fantastic variation.
เจ็บนะ เจ็บนะ อู้เจ็บนะ เดี๋ยวก่อน
Hey?
late game ก่อน late game ก่อนเดี๋ยวเราจะ ยิงปิ้วๆคืนเอาคืนไป266
Don't go away. May
แล้วเราก็สดชื่นโอ๊ยแข็งตายวัวตายยังไงก็ตาย
Have been defeated.
เรียบร้อย
Oh, yeah.
An enemy has been defeated.
เอาใหม่ดิ มากันใหม่ดิ เมื่อกี้ทำใครเมื่อกี้เองทำใคร เฮ้ย เอาต่อเอาต่อเหรอมาสิ นี่เอาไหมเรา พี่นิดเดียว นิดเดียวเองอะ เพื่อนไปโซนดิไปไล่มันดิ
Unforeseen is what makes an adventure.
ไปไล่มันดิ จะเอาป้อมอะ
May I have?
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
แก้แถบให้ หน่อย
Don't go away.
มาละ ได้ของละได้ของแก้แถบให้ หน่อย
Right on the beat. Hey, ta-da! Time for the ball.
ไม่ต้องให้คลิปปงคลิปป่าของป่ามันเลย
Let the ball begin.
เอาหมดเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนี่เอาหมด
May I?
อยากไปเอาป้อมกลางจังแต่เดี๋ยวขอคลิปอีกสัก เวฟหนึ่งเดี๋ยวลงไป มาซีมาซี มาซี
Let the ball begin.
เก่งมากกับคลิปเนี่ยกับคนไม่ค่อยเก่งหรอกเก่งกับคลิปที่สุด ก็มาสี แมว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  กลางดีกว่า เราไปปิดมันดีกว่าอดีน เอาเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดดีเปิดดีมาสี เปิดอันติใส่จุ๊บจับจุ๊บจับอย่างเงี้ยตายสักตัวไหมจุ๊บจับจุ๊บจับอย่างเงี้ย
Been defeated.
โอ้ยแข่งโป๊ก โอ้ยจะตายไหมเนี่ยโอ้รอดอยู่ โอเค เฮ้ยอิลูเมียอ๋อไม่มี แล้วเราก็ไปฟงไปฟาร์มกันต่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
There's a fine line between surprise.
หาเงินหาทอง แต่ว่ายิง skill หนึ่งทีเดียวอย่างเงี้ยเกือบหมดหลอดอย่างเงี้ย
Ta-da! Time for the ball.
ยังต้องหา ulti ด้วย ulti มีแค่10 stack อยู่เลยเนี่ย
May I have
12 stack อะ
An enemy has been defeated.
fantastic variation?
ไปมันเรียกพวกว่ะ jungle เราตายไปแล้ว
An ally has been defeated.
ไวเลสเราอ่องม่องเท่งไปแล้วเอาไหมเล่าเอาไหมเล่า เอาไหมเล่านี่แค่ขู่นะนี่แค่ขู่นะอุ้ยชี้เฉียวหัว
Let the ball begin.
นะชี้เฉียวหัวอีกแล้ว ยิงไม่โดน
Huh?
นี่ยิงเฮ้ยทำไมป้อมยิงเรา
Dance is a common language.
เอาป้อมก่อน
Team has destroyed a tower.
สวยไล่มันออกไป ไล่มันออกไป นะเอาป่ามันให้หมดไม่ต้องให้มันได้ฟงได้ฟาร์ม
Don't go away.
เฮ้ย มันหือมันอือว่ะ แล้วอย่างนั้นเราจะทำยังไงต่อกันดี ถ้าหากว่า damage เราเยอะขนาดนี้ เอาปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มีก่อน
Let the ball begin.
คลิปข้างล่างน่าเจี๊ยะจังเลย คุ้มกันเราด้วยอดูอิน ฝากคุ้มกันเราด้วย อ้าวทำไมเหลือตัวเดียววะ เมื่อกี้มีตังเยอะทั้งแยะ
Stop the rule.
อาโช อาซาพิเลสแทนเนลด้วย
Let the ball begin.
ขออีกเว็บหนึ่ง คุ้มกันเราก่อน
Huh?
อย่าเพิ่งไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่าเพิ่งจากเราไปนะ ไม่งั้นเราจะหาไม่
Time for the ball.
ตอนเล่นแท้งเราไม่ดู carry ตอนเราเล่น carry tank ต้องดูเรา นี่คือสัจธรรมแล้วนะ
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะตุยเป็นตาย
Ta-da!
มันไม่รู้หรอกว่าเราเอา มั่วแล้ว มาเช็คตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วจ้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวเราหนืดให้เพื่อน หนืดให้แล้ว
An ally has been defeated.
ไปจัดการ จัดการมัน เรายิงคลิปเอง
Enemy has been defeated. Double kill.
Or I can't don't go away.
เฮ้ย แบบ นี่ ครึ่งหลอดอ่ะ ก็ครึ่งหลอดอ่ะ แค่เห็นแวบๆก็ครึ่งหลอดแล้วอ่ะ เดาทางผิดเฉยๆนะ อย่างเมมเลย ยิงไม่ถึงหรอกจ้ะ
Don't go away.
มาสิ เกือบตายแล้วนะ เกือบตายนะ เข้ามาอีกไหมล่ะ เอลสุเอาอีกไหม เกือบตายแล้วนะ ไปรีเลือดไป กลับบ้านไป
Your team has destroyed a tower.
กลับไปรีเลือดไป มาสิ หนืดเหนียวและเหนียวหนืด ขอบคุณที่กระเด้งดึงให้ที่ไม่โดนโซ่เอนโซอ่ะ ก็มาสิ มาเถอะหน้า
There is always time for one more dance.
ไม่แก้แถบกันเหรอเพื่อน จะดีแล้วมังกรตอนเนี่ย หรือว่าเราแค่เปิดล่อมันเฉยๆ มันอยู่ข้างบนกระตรึมเลยนะเอาดูอินไปเช็คให้หน่อยได้ไหม ลองดูดิ มันไปจริงวะ อย่างนี้ก็ต้องตามแล้วล่ะสินะ มาสิ
An ally has been defeated.
มาสิลำโกโก้เหรอ ลำโกโก้เหรอ เขากดแข็งก่อนแล้วกัน มาสิ แล้วเราก็รอดอยู่
An enemy has been defeated.
แล้วก็ตายกันหมด แล้วเราก็รอด
Ultimate.
ขอกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
An ally has been defeated.
บ๊าย บาย แล้วเพื่อนก็ไล่ฆ่าหมด
Double
Time to head back
ไม่
kill.
to the forest.
สน แล้วอย่าดูถูก damage อิกกี้เดินดุ่มๆ ทำเป็นสวยเหรอ
Ultimate.
เป็นไงล่ะ
Let the ball begin. Don't go.
มาสิ มาสิ เกือบตายแล้วนะ แค่โดนแค่เฉียวเฉียวอ่ะแบบชี้เฉียวหัวอย่าง เงี้ย
May I have this dance?
ก็เกือบตายแล้วนะฮะ
Let the ball begin.
แล้วมังกรตัวนี้ก็จะต้องเป็นของเรา มันไม่มาแล้วล่ะ มันโดนไฟเมื่อกี้ไปมันน่าจะเข็ด น่าจะหลาบ น่าจะจำบ้าง แล้วก็คลิปทุกเวฟ
Ta-da! Time for the ball.
มาสิมาแล้ว
Don't go away.
เฮ้ย เอซุ อู้เชี่ยเกือบตาย โคตรแรง อีลินเมดโคตรแรง และได้มงกุฎแล้วตอนนี้ อ้าว แล้วตายเลย เป็นไงล่ะ มันไม่มีแล้วเมตา เอลสุอิกกี้อย่างเงี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้มันอีลินอิกกี้ สุดโหด เข้าใจไว้ด้วย อยากจะลองอีกสักทีไหมเล่า อิกกี้เองพร้อมหรือเปล่า
Dance is a common language shared by humans and
รวมตัว
สิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มีเกาะกันเวทเหรอ เวทหนักๆหนาๆเข้ามาดิ ครึ่งหลอดนะ เข้ามาครึ่งหลอดนะ เป็นทางเลือกที่ถูกต้อง นี่ขู่ไปก่อน ก็เอาสิ เอาไหมเล่า
Don't go away.
เอาไหมเล่า นี่แค่เฉียวๆนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
May I have this dance?
ขอคลิปหน่อย ไม่ให้ป่ามันได้โกงได้เกิดสักอย่างอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหล
May I have this dance?
ลื่นไหลเหมือนได้เกี่ยวอะ
Hi.
มาสิไม่เกาะเหรอ เกาะเวทเหรอ เฮ้ย เปิดแบบไม่บอกไม่กล่าว ไม่กล่าวไม่บอก แต่ก็ได้ค่าอยู่ มาเปิดไล่หลังตุ๊บตับตุ๊บตับแบบตับตุ๊บ เหลือนิดเดียวขอฟิกไปยิงหน่อย ไหมโดน เซ็งจัง ไม่ตาย ยิงป้อมชิวๆ พอเล่นอย่ามาไล่เรานะ เราเหนียวหนืดแบบหนืดเหนียวนะเว้ย เดี๋ยวเราให้ เราช่วยแป๊บหนึ่ง เราจะอยากได้เวล รีบตีดิ
Let
มาสีดอกว่าวนะว่าวนะ ตาย อันนี้คือผลกรรมของการที่ว่าวดอกไง ถ้าว่าวไม่ออกก็แปลว่าพูด
Let the ball begin.
ไม่ถูก ฮะ พูดไม่ได้
May I have this dance?
หรือพูดไม่ออกเกือบตายแล้วไงล่ะ มัวแต่พูดพร่ำทำเพลง พูดไปเรื่อย เอื้อยไปเรื่อย ก็มา
May I?
เก่งมากเลยกับคลิปกับคน แต่คนไม่เก่งเก่งแต่กับคลิป ขณะนี้
The unforeseen is.
4-1 คิว ใครได้ช็อตดาวน์เรานี่ก็ถือว่าได้ตังค์คูณเพิ่มไปเลยสัก 300-400-500 เฮ้ย เฮ้ย มันมา ช่วยด้วย มาสิ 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 สิ โดดดึงดึงอ่ะ โดดดึงดึงแบบดึงดังอ่ะ มา เปิดอันติไล่ เปิดอันติไล่ จะหนีไปไหนขออีกนิด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดียว ตายไปซะ มาสิ พอเล่น ไม่ ดอกว่าวก็จงตายไปซะ แล้วเราก็รอดด้วยครับ
An enemy has been defeated.
ข้างล่างอะไรกันอะฆ่าได้ไหมโอ้สวย
Shut down.
โอ้เป็นเอสอย่างนี้ก็ต้องจบเกมแล้วล่ะสิครับ
Shut down.
ไม่รอให้เกิดแล้วนะ และเกมนี้ก็ต้องเป็นของเรา เราจะไปเก็บวินนี้มา
Your team has destroyed a tower.
Right on the beat.
สวย
Team has destroyed a tower.
สวยงามแบบงามสวย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
โอเค น่าจะสมบูรณ์แบบแล้วแหละ โอเคครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวมารอรับชมกันเลยนะครับ ที่เหลือมานี่ฝากดูมานี่ก็ขอขอบคุณมากครับ
Just you? You dare to challenge me, the genius black mage?